ครับตอนนี้ก็ได้มาเห็น ครับ ปราสาทเก่านะครับผมเนาะที่วัดเต่าทอง นะครับบ้านตะโมมนะครับผมนะครับ อาจจะเป็นปราสาทเก่านะครับผม นะครับ นะครับ ผมจะให้ท่านดูเนาะนะครับผม นะครับ นะครับ อันนี้ปราสาทเก่านะครับที่บ้านตะโมมนะครับผม นะครับ ที่บ้านตะโมม นะครับผม นะครับจะมีหลัก หลักแผ่นดินนะครับผมเนี่ย หลักแผ่นดินหลักเมืองนะครับอยู่ที่ปราสาทนะครับผม ก็ยังเก็บอนุรักษ์รักษาเอาไว้อยู่นะครับผมนะครับ นะครับ เป็นหลักเก่าโบราณโบราณนะครับผม นะครับ นะครับยังเป็นหลักเก่า นะครับ ครับอยู่ข้างๆจะเป็นต้นโพ ใหญ่นะครับใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้เป็นต้นโพนะครับผม นะครับต้นโพใหญ่ใหญ่มากๆเลยนะครับ อยู่ที่ วัดบ้านตะโมมนะครับผมเป็นต้นโพใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็จะให้ดูนะครับ ครับจะเป็นต้นโพใหญ่มากๆเลยนะครับผม นะครับ นะครับ ใหญ่ ใหญ่มากๆจะมีอยู่สองต้นนะครับผมต้นโพนะครับผม นะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับผม นะครับ นะครับ ต้นโพ มันก็จะ
เห็นไหม
ยังเลยครับ
ก็
ตอนนี้ก็ จะมีพระพุทธรูปนะครับผม นะครับ หน้าปกนะครับผม
หมดไปแล้วถูกด้วยนี่
ครับผมหมดที่แล้วถูกเนาะนะครับผม ครับตอนนี้ก็จะเป็น เต่าเต่าทองนะครับผมคือ น่าจะเอาออกไปแห่เวลามีงานนะครับผม นะครับ ออกมาแห่เวลามีงานมีการนะครับผม นะครับ ครับ
โบสถ์โบราณโบราณแล้วก็
อันนี้เป็นเสาโบสถ์ใช่ไหมตา
ครับ
โอ้โหเก็บรักษาไว้อย่างดีเลยเนาะ
เก็บรักษาไว้อย่างดีเลยให้ลูกหลาน
ทั้งหมดมีกี่ต้นครับผมเนี่ย
ทั้งหมดไม่ ไม่ทราบเหมือนกันแล้วมัน
อืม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 เป็น
อยู่ แต่ก่อนเป็นไอ้นี่ไอ้ยาคาเนาะ
ครับ
ไม่มีเหล็กสังกะสีแต่ก่อน
อืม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 
อันนี้เสาข้างอนุสาวรีย์ตรงกลาง
เสาข้างอ๋อจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เลยเนาะครับผม
ครับไอ้ตรงนู้นมันไอ้ที่
ครับ
หกต้นนู่นมันเป็นเสาเสาตรงกลาง
ครับ อืมเขาตรงกลางเนาะมันมันจะมีตรงกลาง
ครับผม เสาตรงกลางนี่คือเขา
ครับมันจะมีเสาตรงกลาง
นั่นหมดแล้ว
ครับโอ้นี่เนาะครับผม
ครับ
นี่ครับเสาโบราณนะครับ
คนแก่ไปก่อนไม่ใช่ไม่ได้เอาตะปูตีเจาะเลย
อ่า ครับ เจาะเอาเลยสมัยโบราณนะก็เจาะเอานะครับผม
ครับ นั่นนะ
ใช้เจาะเอา นะครับอันนี้เป็นเสาโบราณนะครับผมก็เก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูนะครับผม
ให้เจาะเอานั่น นั่นแหละให้ลูกหลานดู
นะครับ
เขาใช้ซิวเจาะเลยทะลุเลยนะ
ครับอืม แล้วจะมีเกวียนเก่าๆนะครับผม
ครับ
อืมครับผมเป็นเสาโบราณ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไอจะเป็นจั่วไหม
อ๋ออันนี้ตัวนี้เนาะครับครับที่เห็น
เป็นจั่วจั่วเก่าอืม
ตัวเก่านะครับผม
ก็เขาเก็บไว้โบราณเขาสอดเขาเลยทะลุ
นะครับ เก็บไว้ครับครับ อืมต่อไปก็น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะตาเนาะ
ครับผม
นะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับผมสาธุสาธุ ครับ โบสถ์นี่สวยมากๆเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ พาท่านผู้ชมไปดูต้นโพ ต้นใหญ่อีกต้นหนึ่ง ตอนนี้ก็จะพาท่านไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับผมตามผมมาครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่ นะครับ นะครับอันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับผม อยู่ที่บ้านตะโมมนะครับผม <coughs> ตำบลสกาดนะครับผม วัดเต่าทองนะครับผม นะครับ ส่วนมาก <coughs> อยู่ที่เขตพื้นที่ของวัดนะครับ มีแต่สิ่ง <coughs> สิ่งดีๆมีเยอะนะครับผม เยอะมากนะครับผมบางคนไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้มาครับ อยู่ที่ <coughs> วัดบ้านตะโมมนะครับผม บ้านตะโมม นะครับ ตำบลสกาดนะครับผมนะครับอันนี้ก็ต้นโพใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะครับอ๋ออันนี้คล้ายๆกับ คล้ายกับเกล็ดงูนะครับเนี่ย นะครับไม่รู้ว่าต้นไม้อะไรนะครับผม คล้ายๆกับเกล็ดงูนะครับ นะครับ ครับนี่พื้นที่ของเขานะครับผมเนี่ยกว้างมากนะครับผม นะครับส่วนมากจะเป็นแต่ของ <coughs> เก่าของแก่ๆไม่เยอะครับ นะครับ วัดเต่าทองบ้านตะโมมนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู ต้นมะม่วงสองร้อยกว่าต้นนะครับผม นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูต้นมะม่วงนะครับผม สองร้อยกว่าต้นนะครับเออสองร้อยสองร้อยกว่าปีนะครับผมขออภัยนะครับผม เดี๋ยวจะพาท่านไปดูต้นมะม่วงนะครับผมสองร้อยกว่าปีนะครับผม อ่าเมื่อกี้ถามคุณลุงแล้วคุณลุงอายุ <coughs> ประมาณหกสิบกว่านะครับท่านบอกว่าท่านเกิดมาตัวน้อยๆท่านก็ยังเห็น ต้นมะม่วงต้นนี้เลยนะครับผม ครับอายุที่วัดเต้าทอง นะครับวัดเต้าทองนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปดูต้นมะม่วงนะครับผม ครับประมาณสองร้อยปีนะครับผม เหลืออยู่ต้นเดียวเห็นตาแกบอกนะครับผมเนาะ นะครับ อ่าวัดเต่าทองนี้จะดังเรื่อง อ่าเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ให้เลขให้หวยนะครับผม ถูกกันเยอะแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูต้นตะเคียนนะครับผม อันนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยนะครับผม อันนี้สองร้อยกว่าปีนะครับผมเห็นตากระบอกเนาะอายุประมาณนั้นแหละครับผม อันนี้ เหลืออยู่ต้นเดียวนะครับผม นะครับ ยังมีเหลืออยู่ต้นเดียว ต้นมะม่วงนะครับผมนะครับ นะครับต้นมะม่วงนะครับผม เหลืออยู่ต้นเดียวนะครับผมอายุประมาณสองร้อยกว่าปีนะครับผมต้นมะม่วงต้นนี้นะครับผม นะครับ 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 ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู นะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับที่ล่ำลือนะครับผม ตามผมไปครับ นะครับอันนี้เป็นต้นตะเคียนครับอยู่ที่วัดบ้านตะมมนะครับผม นะครับที่ถูกเลขถูกเบอร์กันเยอะนะครับผม นะครับจะให้ดูแค่ พอประมาณนะครับผมนะครับ นะครับ ปูทองยายบุญมีนะครับผมสาธุยาย คลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับผมสาธุสาธุสาธุ